สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสารคดี
มาดูกันเลย
เรื่อง กลจิโป่ม นี่ตอนนี้เรากำลัง กลมันอยู่แป๊บหนึ่ง โอ้ยทางนี้มืด
เจอแล้ว
ไหนไหนไหน อ่าฮะ ขอซูมเข้าไปใกล้ๆ
โอ้ตัวเบลิ่มเลย เห็นหรือเปล่าจะเห็นหัวยังนั่นไง เออเห็นหัวแล้วโอเค
โอเคเอาดึงมันออกมาเลย
เดี๋ยว เพื่อความชัวร์กลัวเป็นตะขาบนะจ๊ะ
มันบ่แม่นตะขาบดอก หันหูมันเฮียจ้อย <laughs> ได้แล้ว
นี่ <laughs> นี่คือ สัตว์ในรูที่กินอร่อยที่สุด
ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
จิโป่มหรือภาษาเมืองเลยคิดว่าออกว่าจี้นาย
จีนายโอเค
โอเค จบ
ยังไม่จบดูนี่
โอ้เยอะเยอะ
หลายตัว
หลายตัวแล้วเว้ย
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาดำเนินเรื่องกันใหม่